สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องนอกบ้าน วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักลักเซมเบิร์ก ประเทศเล็กๆในยุโรป ที่อาจจะเล็กกว่าเกาะสมุยของเราเสียอีก แต่รู้หรือไม่ว่าที่นี่คือ ประเทศที่มีรายได้ต่อหัวสูงที่สุดในโลก แล้วลักเซมเบิร์กทำได้ยังไง ทำไมคนที่นี่ถึงรวยขนาดนี้ และชีวิตในประเทศที่รวยสุดยอดนี้เป็นยังไง มาเจาะลึกไปพร้อมกันในวิดีโอนี้ ถ้าพร้อมแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ลักเซมเบิร์กคือที่ไหน ลักเซมเบิร์ก หรือชื่อทางการว่า แกรนด์ดัชชีแห่งลักเซมเบิร์ก เป็นประเทศเล็กๆในยุโรปตะวันตก มีพื้นที่แค่ 2,586 ตารางกิโลเมตร น้อยกว่ากรุงเทพเกือบ 5 เท่า ตั้งอยู่ระหว่างเบลเยียม ฝรั่งเศส และเยอรมนี ประชากรแค่ประมาณ 688,000 คนเท่านั้น เมืองหลวงคือ ลักเซมเบิร์กซิตี้ ซึ่งผสมผสานระหว่างเมืองเก่าที่สวยงาม และตึกระฟ้าที่ทันสมัย จุดเริ่มต้นของลักเซมเบิร์ก เรื่องราวของลักเซมเบิร์ก เริ่มต้นในปีค.ศ. 963 เมื่อเขาซิกฟรีดที่ 1 ซื้อที่ดินเล็กๆในหุบเขาอัลเซเต้ และสร้างปราสาทบนโขดหินที่เรียกว่าบ็อก ซึ่งกลายเป็นจุดกำเนิดของเมืองลักเซมเบิร์ก ปราสาทบ็อกทำให้ลักเซมเบิร์กกลายเป็นป้อมปราการยุทธศาสตร์ เพราะตั้งอยู่บนเส้นทางการค้าสำคัญในยุโรป และถูกล้อมรอบด้วยหุบเขาที่แข็งแกร่ง เรียกได้ว่าเป็นยิบรอลตาร์แห่งทิศเหนือ ในศตวรรษที่ 11-14 ลักเซมเบิร์กเติบโตเป็นเคาน์ตี้ และต่อมาได้ยกระดับเป็นดัชชี ในปี 1354 ภายใต้การปกครองของตระกูลลักเซมเบิร์ก ซึ่งมีบทบาทสำคัญในยุโรป ด้วยทำเลที่ตั้งที่สำคัญ ลักเซมเบิร์กกลายเป็นเป้าหมายของมหาอำนาจยุโรป และถูกยึดครองซ้ำแล้วซ้ำเล่าตลอดประวัติศาสตร์ ในศตวรรษที่ 15-18 ลักเซมเบิร์กตกอยู่ภายใต้การปกครองของสเปน ออสเตรีย และฝรั่งเศสสลับกันไป ในปี 1684 กษัตริย์หลุยส์ที่ 14 ของฝรั่งเศส ยึดลักเซมเบิร์กและพัฒนาป้อมปราการให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น แต่ในปี 1713 ลักเซมเบิร์กกลับไปอยู่ภายใต้การปกครองของออสเตรียตามสนธิสัญญายูเทรค ในช่วงนี้ ลักเซมเบิร์กกลายเป็นสนามรบของยุโรป เพราะทุกชาติอยากควบคุมป้อมปราการที่แข็งแกร่งแห่งนี้ จุดเปลี่ยนสำคัญของลักเซมเบิร์กมาถึงในศตวรรษที่ 19 เมื่อยุโรปก้าวเข้าสู่ยุคแห่งการปฏิวัติและการเปลี่ยนแปลง ในปี 1815 หลังสงครามนโปเลียน สนธิสัญญาเวียนนาได้จัดตั้งแกรนด์ดัชชีแห่งลักเซมเบิร์ก และมอบให้กษัตริย์แห่งเนเธอร์แลนด์ปกครองในฐานะสหภาพส่วนบุคคล แต่ลักเซมเบิร์กยังคงถูกควบคุมโดยมหาอำนาจ ในปี 1939 สนธิสัญญาลอนดอน ได้กำหนดสถานะของลักเซมเบิร์กให้เป็นรัฐเอกราชอย่างแท้จริง โดยแยกดินแดนส่วนใหญ่ให้เบลเยียม และให้ลักเซมเบิร์กคงสถานะเป็นแกรนด์ดัชชีภายใต้กษัตริย์เนเธอร์แลนด์ ในปี 1867 สนธิสัญญาลอนดอนฉบับที่ 2 กำหนดให้ลักเซมเบิร์กเป็นรัฐที่เป็นกลาง ซึ่งป้องกันการถูกยึดครองในสงครามยุโรปต่อมา ในศตวรรษที่ 20 ลักเซมเบิร์กเผชิญกับการรุกรานในสงครามโลกครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 โดยถูกเยอรมนีรุกรานทั้งสองครั้ง แม้จะประกาศเป็นกลาง แต่ด้วยความมุ่งมั่นของประชาชน ลักเซมเบิร์กฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว หลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ลักเซมเบิร์กเปลี่ยนจากชาติที่พึ่งพาการเกษตรและอุตสาหกรรมเหล็ก มาเป็นศูนย์กลางการเงินโลก โดยเริ่มจากการเป็นที่ตั้งของธนาคารและกองทุนการลงทุน ลักเซมเบิร์กเป็นหนึ่งใน 6 ชาติผู้ก่อตั้งสหภาพยุโรปในปี 1957 ผ่านสนธิสัญญาโรม และเป็นที่ตั้งของสถาบันสำคัญ เช่น ศาลยุติธรรมแห่งสหภาพยุโรป ในปี 2025 ลักเซมเบิร์กมี GDP ต่อหัวสูงถึง 140,941 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 4.7 ล้านบาทต่อคนต่อปี สูงที่สุดในโลก เทียบกับประเทศไทยที่อยู่ราวๆ 7,700 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 260,000 บาทต่อคน จะเห็นว่าต่างกันมหาศาล เพราะอะไร ลักเซมเบิร์กมี GDP ต่อหัวสูงขนาดนี้ เรามีเหตุผลให้ค่ะ เหตุผลที่ 1 ศูนย์กลางการเงิน ลักเซมเบิร์กเป็นศูนย์กลางการเงินระดับโลก มีธนาคาร และกองทุนการลงทุนมากกว่า 130 แห่ง เป็นที่ตั้งของกองทุนรวมที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของโลก รองจากสหรัฐอเมริกา นโยบายภาษีที่เป็นมิตร ดึงดูดบริษัทข้ามชาติ เช่น Amazon PayPal และ Blackstone ให้มาตั้งสำนักงานที่นี่ เหตุผลที่ 2 ประชากรน้อย เศรษฐกิจใหญ่ ด้วยประชากรแค่ 600,000 กว่าคน แต่ GDP รวมของประเทศอยู่ที่ประมาณ 97 พันล้านดอลลาร์ ทำให้รายได้ต่อหัวสูงมาก เพราะเงินถูกกระจายในกลุ่มคนที่น้อย เหตุผลที่ 3 อุตสาหกรรมที่หลากหลาย นอกจากการเงิน ลักเซมเบิร์กยังมีอุตสาหกรรมเหล็ก เทคโนโลยี และการสื่อสาร เป็นที่ตั้งของบริษัท SES บริษัทดาวเทียมชั้นนำของโลก แต่เดี๋ยวก่อน ความรวยนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนในลักเซมเบิร์กเป็นมหาเศรษฐี เพราะ GDP ต่อหัวสูง ส่วนหนึ่งมาจากบริษัทต่างชาติ ไม่ใช่เงินในกระเป๋าคนทั่วไป ชีวิตในลักเซมเบิร์กเป็นยังไง การใช้ชีวิตในลักเซมเบิร์กถือว่าแพงมาก ค่าครองชีพที่สูงกว่ากรุงเทพเกือบ 3 เท่า ค่าเช่าบ้านในเมืองหลวงอาจสูงถึง 2,000 ยูโรต่อเดือน หรือราวๆ 74,000 บาท แต่ประชากรที่นี่ได้ประโยชน์จากสวัสดิการชั้นยอด เช่น การศึกษาฟรี การรักษาพยาบาลที่ครอบคลุม และระบบขนส่งสาธารณะฟรีทั่วประเทศ ซึ่งเป็นประเทศแรกในโลกที่ทำแบบนี้ ลักเซมเบิร์กเป็นประเทศหลากหลายวัฒนธรรม ประชากรเกือบครึ่งเป็นชาวต่างชาติ โดยเฉพาะจากโปรตุเกส อิตาลี และฝรั่งเศส ภาษาที่ใช้มีถึง 3 ภาษา คือ ลักเซมเบิร์ก ฝรั่งเศส และเยอรมัน อาหารท้องถิ่นเป็นที่นิยม และเมืองนี้เต็มไปด้วยร้านอาหารมิชลินสตาร์ ที่สำคัญ ลักเซมเบิร์กมีคุณภาพชีวิตที่สูง อัตราการว่างงานต่ำ และความปลอดภัยอยู่ในระดับท็อปของโลก แม้ว่าจะรวยสุดในโลก แต่ลักเซมเบิร์กก็มีปัญหา เช่น ค่าครองชีพสูง ทำให้คนรุ่นใหม่ซื้อบ้านได้ยาก ความเหลื่อมล้ำ ถึง GDP ต่อหัวจะสูง แต่รายได้ส่วนใหญ่มาจากบริษัทข้ามชาติ คนทั่วไปไม่ได้รวยขนาดนั้น การพึ่งพาการเงินและบริษัทต่างชาติมากเกินไป ทำให้เศรษฐกิจอาจเปราะบางหากเกิดวิกฤตการเงินโลก แต่ด้วยความมั่นคงทางการเมือง และนโยบายที่ชาญฉลาด ลักเซมเบิร์กยังคงรักษาตำแหน่งผู้นำด้านความมั่งคั่งได้อย่างแข็งแกร่ง และนี่คือเรื่องราวของลักเซมเบิร์ก ประเทศเล็กๆที่รวยที่สุดในโลก จากศูนย์กลางการเงินระดับโลก ไปจนถึงคุณภาพชีวิตที่ยอดเยี่ยม ถ้าชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามเนื้อหาที่น่าสนใจแบบนี้ต่อไป